สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกับเนอีกแล้วนะคะ กับโปรโมชั่น Ford by เนนะคะ วันนี้พบกันเช่นเคยนะคะ กับ Ford Ranger นะคะ คันนี้เป็น Ford Ranger รุ่น XL Plus นั่นเองค่ะ เป็นรุ่น สี่ ประตูนะคะ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูนะคะว่าคันนี้แต่งหล่ออะไรกันบ้างนะคะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกันชนหน้าแบบ Hamer เลยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นกันชนเหล็กนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมห่วงโอเมก้าแบบนี้นะคะ สีแดงหล่อมาก อันนี้จะเป็น สัญลักษณ์ตีมาเป็นตัว Hamer เลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ ก็เป็นตัดสีแดงนะคะ เจ้า Hamer ของเขาเนี่ย สัญลักษณ์เขาดำตัดแดง ซึ่งมันจะดูให้รถดูสวยขึ้น แล้วก็หล่อขึ้นดุขึ้นเลยค่ะสำหรับตัวหนังสือ F O R D นะคะ เพื่อให้รับกับ Hamer ตรงนี้นะคะ ที่มีสีแดงมา คุณลูกค้าก็เลือกเป็น ตัวหนังสือ สาม ดี เนาะ F O R D เป็นสีดำตัดแดง นะคะ เข้ากันมากๆเลย ส่วนตัวอันนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สามจุดแบบนี้ใส่เพิ่มเติมให้ เดี๋ยวมาดูถัดมาที่สกู๊ปนะคะ หรือตรงฝากระโปรงด้านบนนะคะ จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นสีทำสีขาวตัดดำนะคะ ซึ่งก็จะได้รับกับตัวรถเนาะ ตัดกันก็ทำให้ดูดุขึ้นนะคะสำหรับสกู๊ปอันนี้จะเป็นทรงแรดลูกค้าสามารถเลือกได้ระหว่างแรดกับตัวม้านะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูไฟกันนะคะ ไฟหน้านะคะ อันนี้จะเป็นไฟหน้ามัสแตงเนาะเราใส่ให้นะคะ ใส่พร้อมกับเดิมทีเนี่ยชุดเนี้ย มันจะเป็น ไฟแบบฮาโลเจนนะคะ เราใส่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้ด้วยนะคะ พร้อมวงแหวนตรงนี้นะคะ เป็นวงแหวนทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เลือกได้เป็นทรงกลมกับทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ พร้อมไฟ red eye นะคะ ด้านในรถในลูกแก้วนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้รถดูหล่อขึ้นนะคะ ดูเข้มขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเลี้ยวที่สามดวงตรงนี้เนาะ นี่เลย ไฟตัดหมอกก็ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยมันจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนธรรมดาใส่ให้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ จัดเต็มให้มากๆ เดี๋ยวมาดูด้านในแล้วก็ดูล้อกันเนาะ ล้อแม็กนะคะ วันนี้เนสใส่ยางเป็นยางฮันคุกนั่นเองค่ะ เป็นยาง เอ ที นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนเลยทีเดียวค่ะ ให้การขับขี่แบบนุ่มสบายนะคะ อันนี้ใส่จัดเซตเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ พร้อมแม็กหล่อๆ มีให้เลือกหลายลายเลยนะคะ ใส่ สิบแปด นะคะ ซีรีส์ของยางนะคะ คันนี้จะเป็น สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ สวยงามแล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นครอบไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ พร้อมกับไฟส่องนี่ค่ะ จะเป็นไฟส่องแบบนี้ เวลาเราเปิดประตูเนาะ มันจะมีไฟส่องด้านล่างนะคะ นี่เลยหล่อมาก แล้วก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเดิมทีของ เอ็กซ์ แอล Plus สี่ประตูเนี่ย มันจะไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกเนาะ มันจะมีเป็นไฟเลี้ยวตรงนี้แทนนะคะ แล้วก็ใส่คิ้วกันสาดให้ ใส่ราวหลังคาให้นะคะ ใส่เบ้ารองมือเปิดให้ ส่วนครอบตรงนี้ไม่ได้ใส่เนาะ เพราะว่าเดิมทีมันจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ให้นะคะ บันไดข้างเป็นบันไดข้างทรงห้างนะคะ แบบเดิมเนาะ หล่อมากเลย เดี๋ยวถัดมาพามาชมด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายอันนี้เนสใส่เป็น roll bar นะคะ เป็น roll bar แบบ Outlander ก็มีสัญลักษณ์สี่คูณสี่ตรงนี้ด้วยนะคะ ให้มันดูสวยขึ้น แล้วก็พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามที่ติดตั้งอยู่ด้านบนนี้ นี่เลย ดูดีมากๆเลย คันนี้จัดเต็มเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะคะ มาพร้อมไฟนะคะ ไฟท้ายนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟท้ายทรงใหม่ ซึ่งเป็นไฟท้ายทรงอเมริกานะคะ เป็นตัวนำเข้าเนาะ ใส่แล้วทำให้รถดูหล่อมากขึ้นเลยค่ะ ตรงนี้นะคะกำลังฮอตฮิตเลยทีเดียว แล้วก็ใส่ปลายดาบเนาะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นกันชนนะคะ กันชนจะเป็นเอา กันชนท้ายนะคะ เป็น Outlander นะคะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นไฟถอยให้ด้วยเนาะ พร้อมกับหัวบอลนะคะ ไว้สำหรับลากจูงด้วย หล่อมากเลย เท่มากๆเลยค่ะ ลูกค้านะคะที่สนใจก็สามารถทักเนเข้ามาได้เลยเนาะ อันนี้นะคะใส่ อันนี้ใส่เป็นกระบะ liner ให้นะคะ เดิมทีมันจะไม่มีกระบะ liner มาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะ และของทุกชิ้นนะคะ ก็ใส่หลังรถไว้แบบนี้นะคะ ลูกค้าจะเลือกเป็น turn หรือว่าจะเลือกคืนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูรอบๆคันเนาะ ค่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในนะคะ คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าจัดเต็มค่ะ เดิมทีเป็นเบาะผ้านะคะ เราทำเป็นเบาะหนังให้นะคะ ซึ่งเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ งานคุณภาพเลยนะคะ มาตรฐานโรงงานเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ในรุ่นนี้ พร้อมเกียร์ธรรมดาเป็นแบบนี้นะคะ คอนโซลด้านในเปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยน เปลี่ยนตัววิทยุใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วนะคะ ยกเซตเลยเนาะ อันนี้นะคะสามารถดูหนังฟังเพลงได้นะคะ แล้วก็ โหลด YouTube เข้ามาในนี้ได้เลยเนาะเนี่ยค่ะ แต่ว่าลูกค้าจะต้องปล่อย hotspot จากมือถือของเราเองเนาะ เวลาเราเชื่อมต่อกับเจ้ารถ เจ้าจอนี้นะคะ จอนี้ก็จะมีกล้อง กล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถ ติดตั้งกล้อง บันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะคะ เราสามารถดูจากจอนี้ได้เลยเนาะ มันเชื่อมต่อกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้องเดินสายมากมายเลยค่ะ คันนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะคะ เป็นกระบะสี่ประตูที่ค่อนข้างคุ้มนะคะ มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้าเนาะ แล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะคะ ช่วยกระจายแรงเบรกเนาะ ค่ะ เดี๋ยว มาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ อ่า คันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นาน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเลยนะคะ ในส่วนของการรับประกันเครื่องยนต์ก็ สาม ปี หนึ่งแสน โลเหมือนกันค่ะ เวลาลูกค้าเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะคะ หรือ หนึ่ง ปีนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเนาะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายนะคะ สบายๆอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ ราคาค่อนข้างที่จะคุ้มนะคะสำหรับสี่ประตูตัวเริ่มต้นของเรานะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปกับเจ้า ดี บี แอล